ฉันเอาตรงนี้ เอาตรงนี้หนึ่งสองค่ะสามเหลี่ยมเอาสี่เหลี่ยมให้หนูเลยนะ
อันนี้จอง อันนี้จอง
ก็เขาบอกให้มาอยู่ตรงนี้
Perfect.
ไม่เกิดเราอะสงกรานต์พอดี
อะไรนะ
ไม่เกิดเราสงกรานต์พอดี กินเค้ก
นี่ไงครับ น้ำแช่เจอแล้ว ฟัง
ต้องให้พี่แอนกินเบาหวานขึ้นเอาตรงนี้แทนพี่แอน
พี่แอนรู้ว่าทำอย่างนี้การมาลง YouTube นะ
ไม่กลัวได้ดังชอบ
เอาเรียกว่าอะไรวะ Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you.
อ่ะอันนี้พี่อู๊ดฝากมาใช่ไหม ใช่ไหมพี่อู๊ดฝากมาบอกว่าเห็นว่าวันเกิด ก็ เดี๋ยวก่อนโหน้องๆอยู่กันครบเลยนะ หูช้ามากเลยนะเนี่ย รู้จนกูไม่รู้แล้วกูจะทำอะไรกับมันแล้วเนี่ย ก็แจ้งชื่อก่อนแล้วกันนะครับ รายชื่อคนที่เกิดวันนี้เอ้ยเป็นผู้หญิงหมดเลยเหรอ September Girl September Girl นะ ก็ต้นต้นเดือนก็มีน้องขมเนอะวันที่ห้านะครับ ถัดมาเป็นน้องแพนสิบเก้าแล้วก็เมื่อวานเนอะเมื่อวานเบิร์ดยี่สิบเจ็ดวันนี้วันตรงของเก้า นะก็อันนี้พี่อู๊ดฝากมา นะอ่ะก็ขออวยพรแล้วกันเนาะให้น้องๆทั้งสี่คนนะครับ ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับเฮงเฮงรวยรวยๆนะครับคิดอะไรก็ขอให้สมหวังกันทุกคนละกัน
เปลี่ยนเป็นน้องๆทั้งหมดได้ป่ะหนูกำลังจะพนมมือ
อ่ะโอเคโอเคน้องส่งไปด้วยส่งไปด้วยส่งไปด้วยละกันเอาร้องตอนจบหน่อย
Happy birthday to
อ่ะ
โอ้ โอ้โอ้ยพี่ขม
ไม่เกี่ยวนะเว้ยพี่อุ๊ดพี่อุ๊ดไม่รู้เรื่องเลย พี่อุ๊ดไม่รู้เรื่องเลย